เทรนด์กำลังมานะครับ ช่องข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกอย่างเราเนี่ย จะต้องมาขยายความแน่นอนนะครับ สำหรับเทรนด์ สายรัดประหยัดน้ำมัน ensave ฮะโอ้โห เขาจะมี เจ๊ผู้หญิงย้อมผมสีม่วงเนี่ย ทำ PR นะ ไม่รู้เป็นเจ้าของหรือเปล่า ก็จะมีภาพทำการตลาดในเพจเนี่ยไปแจกคนดังมากมายนะครับ การันตีว่าคนดังก็ใช้ครับ รูปร่างหน้าตาของ เจ้าสายประหยัดน้ำมัน ensave เนี่ยเขาบอกมันทำมาจากยางชนิดพิเศษนะ เป็นยางนะครับ แล้วก็เป็นลอนๆน่ะแฉกๆ มันก็จะมีคุณสมบัตินะครับ ช่วยประหยัด น้ำมันของคุณได้นะครับ เป็นนวัตกรรม สู่อนาคตมันมีแร่แกฟีน ลดปัญหาเรื่องควันดำ การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ แร่หินลาวา ช่วยเผาไหม้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พลังงานควอนตัมนะฮะ โอ้โห ลดแรงเสียดทาน พลังงานแม่เหล็กรังสี แกมมาเรย์ ยืดอายุเครื่องยนต์ ซิลิโคนชนิดพิเศษ แผ่พลังงานได้ดี แล้วก็ไอ้แร่ซูเปอร์ไพทูอะไรเนี่ยฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันทำให้ไอ้ สายรัดประหยัดน้ำมัน มันทำให้สมรรถนะของรถยนต์ดีขึ้น แล้วก็ที่สำคัญช่วยประหยัดน้ำมันอย่างสูงนะครับ ทำให้รถของคุณเนี่ย ใช้น้ำมันได้อย่างคุ้มค่า แล้วก็ ประหยัดขึ้นนะฮะ ราคาเนี่ยเขาขายอยู่ 3,500 นะฮะ เนี่ยลดแล้วนะฮะ ตอนแรก 4,000 กว่า คือเขาบอกว่าในช่วง ที่แบบน้ำมันแพงอย่างเงี้ย เนี่ยคือนวัตกรรมที่จะมาช่วยคุณเลยนะ ก็ เป็นที่ถกเถียงบนโซเชียลนะฮะ ว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเขาก็คงจะต้องออกมาพูดนะฮะ ตอนนี้มันดังขึ้นไปแบบหลายๆ เพจหลายเพจมีการนำเรื่องนี้มาพูดคุย แน่นอนครับว่า เขาต้อง อยากรู้นะฮะว่ามันช่วยได้จริงๆหรือเปล่า อนาคตเนี่ยน่าจะมีการพิสูจน์โดยพวกผู้ใช้รถหรือว่าผู้ผลิตรถยนต์ผู้เชี่ยวชาญวงการเครื่องยนต์น้ำมันเนี่ยเขาจะต้องไอ้นี่เลยเพราะเขาเคลมว่าประหยัดน้ำมันได้สูงสุด 20-25% เลยนะฮะ โอ้ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดติ่งครับเนี่ยฮะแค่ใส่ไปตรงนี้ฮะเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าในสายรัดเนี่ยมันมีส่วนผสมหลายอย่างนะฮะ ก็เดี๋ยวน่าจะมีอะไรออกมาให้เรารู้กันในอนาคตนะครับสำหรับผู้บริโภคนะฮะที่ ตอนนี้กำลังตื่นเต้นกับ ensave สายรัดประหยัดน้ำมันนะฮะพูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับ ใครที่เห็นโฆษณาตัวนี้ ใครที่เห็นเพื่อนๆไปคอมเมนต์ในโซเชียลแชร์กันสนั่นนะตอนนี้ครับ พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับฝากไลค์แชร์ subscribe ช่องวิกเตอร์ข่าวไลน์เร็วแรงทะลุนรกเลยครับนี่ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฝากกดแชร์ กดไลค์
เซ็กซี่ด้วย
เออ เออ กวัก กวัก
ที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง